สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวกับบ่าวเบิร์ดแซ่บๆ คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าอยากกินยำหน้ากากหมูว่าซั่น เพิ่นก็เฮ็ดให้ จ่มว่าน้ำหนักลดว่าซั่น เมื่อเช้าน้ำหนักลด เฮ็ดบักเต็มถาดอิงติ่งเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดบาดนี้ พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บหน้ากากหมู แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเนาะ ใส่ลูกชิ้นเอ็นนำ มาเด้อ มากินนำกันบาดนี้ แซ่บๆ บาดนี้พี่น้อง ใส่เลย โอ้ โอ้ คำแรกไป อันนี้ยำแบบใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง มา แซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ มีทัพพีบ่ ช้อนมันตักได้หน่อยโพด มา เข้าท่า มื้อนี้เฮาก็มีวิวงามนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามานั่งอยู่ริมชายหาด มีต้นบักพร้าวอยู่ บ่มีท่งมีท่าให้เนาะ แถวนี้เฮาก็จัดวิวเอาละพี่น้องเอ้ย ครับ ครับ เครือเทศ กินแล้วสิผิวพรรณดีนำเขาเนี่ยเนาะ จะได้รูปหล่อนะ แซ่บ แซ่บ พาไปเปิดร้านซะบ่ เฮ็ดแซ่บเลย <coughs> อันนี้แคบหมูก็ขอบคุณพี่สาวนะครับเนาะ ซื้อมาฝากไว้มื้อนั้นเนาะ พี่ติ๊กเด้อครับ พี่ติ๊ก นวลมณี แซ่บ นี่ ว้าย ของโปรดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมนูหมูเมนูเนื้อนี่คักเด้อ พุ้นน่ะ แซ่บจนตากล้องอยากกินนำพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> มา แซ่บคักขนาด โอ้ย ครับ ยอดกอก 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 เข้ากันเสย ใส่ตีนไก่ใส่หยังก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะพี่น้อง เพิ่นตากล้องก็แซ่บนำบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นได อดใจบ่ไหว มีคนว่าสิแชร์ไปให้พ่อใหญ่บ่าวเฒ่าเบิ่งเนาะ ว่าอยากให้ไปนั่งกินนำลาวว่าซั่น ให้ข้อยดังมาเด้อ พ่อใหญ่บ่าวเฒ่าเอ้ย ข้อยสิไปขอนั่งกินนำเจ้าจักมื้อนะ ซอยจุ๊ขมๆ ด้วยแซ่บ ก็ขอบคุณสำหรับอันหมู่อ้ายหมู่เพื่อนเนาะ เพิ่นก็ทักมาห่วงเรื่องสุขภาพ ว่าจะกินหลายเด้อ มันสิสุขภาพบ่ดี ปกติก็กินประมาณนี้พี่น้อง กินแต่ว่ากินคาบอื่นน่ะกินบ่หลาย ส่วนหลายก็หนักนี่ล่ะ มื้อก่อนค่ำก่อนหยังนี่ล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ด้วยความห่วงใยเนาะ แต่ก็ชั่งน้ำหนักก็อันควบคุมอาหารอยู่ ว่าบ่กินแป้งหลาย บ่กินน้ำตาลหลาย อ่ะ ไปต่อ แซ่บบ่ตากล้อง
แซ่บ
ตากล้องเพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวให้นะพี่น้องเอ้ย หญิงลีล่ะพี่น้อง ไปพาไปเปิดร้านนี่เฮ็ดแซ่บหลาย
เมียเชฟเนาะ
เฮ็ดแซ่บกว่าเชฟอีก ว้าว แซ่บ โอ้ คักขนาด หวานคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย กรอบกรึบๆ ดีๆ หน้ากากหมู ย่างก็แซ่บเลย บ้า พี่น้องคนนี้ที่ว่า เว้าเนี่ยให้กินหลาย <laughs> เว้าบ่ทันเซาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อ เดี๋ยววิธีทำก็สิเอามาลงให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ซั่นก็ไปเบิ่งอันเมนูผัวสั่งบายหญิงลีเด้อครับ ช่องเพิ่น ฝากช่องนำแหน่ กับข้าวแซ่บๆ อ๋อ คันผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูหยังกินให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง บ่เหลือบ่ากว่าแรงก็สิหามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็เห็นกินเป็นตาแซ่บก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันนะเด้อครับ หรือว่าสิเอาสูตรไปลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บๆก็ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ